สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ เรามาดูดวงปักหลังเดือนมกราคมนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวชาวราศีกุมภ์นะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าใครคิดว่าอยู่ราศีกุมภ์ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ก็รับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณกันนะคะ ขอครูบาอาจารย์ในไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรก พระเพลิงนะคะ พระเพลิงความใจร้อนนะคะ อะไรร้อนๆเนี่ยช่วงนี้จะโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้น ลดความใจร้อนลงนะคะอืมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นเหมือนคุณมีไฟอ่ะ มีพลัง มีแรงเยอะ คือแบบ ทำนู่นทำนี่ไม่หยุดเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ พลังในตัวคุณให้เต็มที่ในปักหลังเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ความไม่เที่ยงนะคะ ปรับสมดุลด้วย อย่าใช้พลังจนเกินไปนะคะเอาแบบไม่มากไม่น้อย เอาแบบพอดีพอดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็มีความทั้งใจร้อน มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่เหมือนกันเนาะ อืม ไพ่ใบที่สามนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉาฮู้ อย่างไรแล้วนะคะ คุณจะมีผู้ช่วยที่ดีนะคะ มีเพื่อนดีมิตรดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ balance ชีวิตนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือใจร้อนจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้ใครรองานอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนให้งานคุณนะคะ ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาหรือเปล่า เพราะว่าเป็นไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ เหมือนแบบอืม ห้าสิบห้าสิบอะอืมคุณอาจจะอยากทำหรือคุณอาจจะไม่อยากทำก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจคุณละอืมอยากทำก็จะได้ทำ ไม่อยากทำก็จะไม่ได้ทำ <laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ย เออ ลักษณะเดียวกับท้าวทัตตรสเลยนะคะ ความฟลุกนะคะ เดี๋ยวจะมีงานดีๆเข้ามาให้คุณนะคะ โอกาสดีๆ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคุณอีกนะคะ อยากจะทำหรือเปล่า อยากจะได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ เทวดาท่านให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับไว้ก็ดีนะคะ อืม มันจะได้เป็นแบบ เออ เออเขาเรียกอะไร ประสบความสำเร็จหรือว่า อืม คุณจะได้ใช้พลังของคุณให้เต็มที่อ่ะ มีความแบบ ห้าสิบห้าสิบ นะ อืม ครึ่งหนึ่งอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าอาจจะทำแบบไม่เต็มที่ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนแบบ เออ ทำครึ่งหนึ่งเจอกันครึ่งทางมีไหมอ่ะ <laughs> พาร์ทไทม์ เออ ทำงานพาร์ทไทม์ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะเข้าเต็มตัวนะคะอ่ะเรามาดูการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไร ครึ่งเดือนหลังนะคะ ว้าว การเงินนะคะ การเงินดี พระนางสุรัสวดี ความสุข ความสมหวังนะคะ ไพ่ของคุณหญิง คุณนาย คุณชายนะคะ อยู่อย่างหรูหราอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม เป็นไพ่ของนัก คือเป็นไพ่ของคนที่มีธุรกิจส่วนตัว การเงินดีนะคะ แต่คุณจะไม่ค่อยพอใจ อืม มันเหมือนมันดีแต่ยังไม่พอ อืม <laughs> ก็อยู่ในความพอเพียงนะคะ แล้วจะดี พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่จะดีมากนะคะ ไพ่ใบที่สอง พญายมราช มันมีการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ ของภาวะทางการเงิน อาจจะเป็นหนี้สินที่หมดก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าการขึ้นลงขึ้นศาล จบก็เป็นไปได้ แล้วก็หรือคุณจะได้รับมรดกก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่พญายมราชเป็นไพ่ของการตัดสินการจบบางสิ่งบางอย่าง ถ้าขึ้นจุดเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ตามนั้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย ว้าว พระนางสุพรรณมัจฉาขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ถึงการเงินที่อยู่อย่างสุขสบายนะคะ มีคนดูแลด้วยไม่ธรรมดานะคะ คือแบบอยู่อย่างคุณหนู ไฮโซ คุณชาย คุณหญิง อะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณหนูอีกต่างหากนะคะ มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวด้วย อืม มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยว เวเคชั่น ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเนาะ ไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ มันจะได้รับการแก้ไขแล้วก็จบปัญหานั้นๆนะคะ ไพ่ใบใต้สำรับเป็นพระวิษณุกรรม คือการเอ่อเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้รับการแก้ไขเกี่ยวกับการเงิน การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครมีปัญหานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับบ้านด้วยนะคะ การได้บ้านใหม่ การซ่อมบ้าน การซื้อบ้าน การยกย้ายนะคะ การเงินไปในทิศทางที่ดีมากนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรักของชาวราศีกุม ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกุมความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกความรักนะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ โอ้โห เกี่ยวกับการเงินนะ มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็สุขุมรอบคอบด้วยนะคะ ถ้าคนโสดนะคะ มีใครเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบ อืมทำไมพูดถึงเงินบ่อยก็ปล่อยๆไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ อืม บางครั้งบางอย่างก็ดูเหมือน เอ๊ะ ต้องมีสติ ต้องแบบ ค่อยๆคิดสุขุมรอบคอบนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ โดนจำกัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว เท้าท้าตะลดทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เท้าทัตรสขึ้นมานี่คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่แบบฟุกๆนะคะ อืม แต่ก็อย่างที่บอกว่าระมัดระวังด้วยนะ ถ้ามีการเงินอะไรเงินเงินเข้ามานะคะ หรือคุณจะได้เงินก็เป็นไปได้เนาะ เออ คนที่เข้ามาเหมือนแบบเข้ามาเปย์อะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ก็เป็นไปได้นะ อืม แล้วก็เท้าทัตรสเนี่ยเป็นไพ่ของการเจอคู่แบบฟุกๆ หรือว่าถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณอยากให้ความรักดี คุณก็ต้องจัดการเองอ่ะ อืม รักเขาก่อนดูแลเขา เขาก็จะทำสิ่งนั้นตอบกลับให้คุณนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่นางสีดานะคะ เป็นไพ่ของคนโสดเนาะ คนโสด เอ่อ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะสละโสดแล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องก้าวข้าม safe zone ก่อนนะ ในบางคนนี่แบบรักความโสดอะ ไม่กล้าออกมา ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ เอ่อ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ มันก็มีสถานการณ์แบบ เออ อยากอยู่คนเดียวอะ อยากปลีกวิเวก เบื่อ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ อืม คือเหมือนมัน ไอ้ปัญหาที่คุณ เอ่อ มีอะ คุณคิดให้มันจบแบบไหน มันก็จะไปในทิศทางนั้น เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ อืม ก็ตามนั้น ตามนั้นนะ คุณอยากให้ คุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนก็คิดไว้ คิดไว้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะมีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่ ก็คิดไว้นะคะ คิดไว้ว่าอยากได้แบบไหนแล้ว มันจะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ไพ่ใต้สำรับพญาราชสีห์นะคะ คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันเนาะ ในใครหลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอจากการเดินทางหรือจากงานเลี้ยงหรืองานใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าเจอความรักนี่ในใครหลายๆคนก็แบบโอ้โหเทิดทูนความรักอยู่เหมือนกันนะ เออ คู่ของคุณนี่จัดขึ้นหิ้งเลย <laughs> เออ เอาขึ้นหิ้งเอาไว้บนหิ้งประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ